พี่นะครับกลัวพี่หายนะครับ เดือนกลับบ้านเลยลูกขโมยนี้กลับบ้านก่อนเลยไปขึ้นรถกลับบ้านเลยลูก เนี่ยเดินวิ่งวิ่งวิ่งเดินกลับบ้านเลยลูกกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เรากินให้เต็มที่เลยครับอิ่มคุณพ่อเขาจะพากลับ
นี่ก็มาสม ที่เราตั้งใจนะครับพาลูกๆนะครับมาเที่ยวป่าก็ได้กินยงกินหญ้าต้องขอขอบคุณพ่อเสมนะครับที่เป็นโชเฟอร์ให้ ขอขอบคุณทาง FC นะครับที่คอยติดตาม ช่องช้างพาดาวมงคลแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับ ส่วนหมูอ้วนนะครับไม่รู้ว่า พาพี่มาเที่ยวหรือว่า พี่พาน้องดาวมาเที่ยวนะครับก็วันนี้ก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ว่าผูกเชือก ใส่คอพี่นะครับ เราปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าที่สถานที่ตรงนี้เรายังไม่คุ้นเคยนะครับยังไม่คุ้นสถานที่นะครับดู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  มาหาพี่แล้ว กลัวพี่หายนะครับ อยู่บ้านนี้ว่าสุดแสบครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องอาศัยพี่นะครับ ง้อพี่แล้ว
เที่ยวป่านะครับ เราเดินมาเจอ
ไปกวนพี่
ที่เลี้ยงอยู่ใน ป่านี้ด้วยนะครับ ตอนนี้
เห็นอย่างนี้คือเป็นเลี้ยงแบบธรรมชาติดีนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับเป็นที่บริเวณที่ตรงนี้ที่เห็นในป่านี้คือ เป็นป่าของสนามบินนะครับสนามบินบุรีรัมย์ ก็สมัยแต่ก่อนผมก็เคยมาเลี้ยงในสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านนะครับเป็นเราทำไร่ทำนา มันมีป่านะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเป็นทุ่งกะลานะครับ เป็นพี่เดือนนะครับเป็นตะตูด อันนี้สมใจอยากนะครับก็จะอยู่ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านนะครับ สงสารแต่แม่แป้งนะครับไม่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว มองหาพี่นะครับ ดาวเที่ยวป่า ดาวเที่ยวป่านะครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยนะครับจะมีเครื่องบินนะครับบินขึ้นนะครับ
ค่อยมีหญ้าเพชรนะครับหญ้าเพชร
นะครับ บินขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น สนามบินนะครับ ที่มองเห็นฟ้าภาคนู้นนะครับ อันนี้เป็นบริเวณป่าหลังสนามบินนะครับ สนามบินบุรีรัมย์ ไงลูกสมอยากแล้วไหม วันนี้เป็นพี่เลี้ยงให้น้องดาวลูกเก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง อยากมาเล่นกับพี่นะครับ หาแล้ว
ของเรา
เวลาอยู่บ้านแกล้งเขา เวลานี้ก็มาอาศัยพี่เดือน พ่อเสมนะครับเป็นคนขับรถมาให้นะครับ ทิ้งน้องปีใหม่ให้แม่ดูแลให้ดูครับ ถามน้องนะครับ เป็นไงตกใจไหมครับ ดีใจไหมได้เที่ยวป่า คงเห็นโมเมนต์นะครับเห็นสามแม่ลูกนะครับ บ้านดาวเคียงเดือนนะครับจะมาปล่อยป่า มากินหญ้าด้วยกันนะครับเพราะว่าผมมีรถแล้วผมก็พาลูกๆนะครับ มามอบความสุขให้ลูกๆมาเที่ยวป่านะครับ พูดง่ายๆเนาะคืนกำไรให้ลูกๆนะครับเพราะว่าลูกๆก็ ทำให้ผมมีความสุขนะครับ แต่ละเดือนของช้างในครอบครัวของผมก็มีรายได้นะครับเดือนละ10,000นะครับ
ปล่อยป่า
ก็ทางโครงการเขาให้นะครับก็หาค่ายงค่ายากก็ ตกเดือนหนึ่งในหนึ่งก็เชือกละ 6-7 พันนี่แหละครับผม ก็เพราะว่าช้างจำนวนช้างก็โตเนาะ ช้างผมก็จำนวนช้างก็3เชือกก็กินเยอะ เลยมาพาลูกๆนะครับมาเที่ยวป่า ดูพี่เดือนสูงมากนะครับ คงมีความสุขเชือกที่ เห็นยาวๆนั่นคือ พ่อดาว ไว้ผูกหมูอ้วนนะครับเวลา พาเดินขึ้นกับรถนะครับไม่ปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องดาวยังไม่คุ้นสถานที่นะครับ เพราะว่าน้องดาวไม่เคยออกสถานที่โลกกว้างนะครับ แต่ว่าพี่เดือนผ่านประสบการณ์มาเยอะมาก ส่วนหมูอ้วนเรา คงจะไม่ได้ครับดูขนาดกินหญ้ายังไม่กล้าหนีพี่จากพี่นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับ101นะครับ ก็นะครับ ผมนะครับ
พี่เดือนก็มีความสุขนะครับ เดี๋ยวจะเอาแม่แป้งมาด้วยลูกอยู่ด้วยกันพร้อมนะพร้อมนะหน้าพร้อมตากันนะลูก กินใหญ่แล้วมึงอ้วน เดี๋ยวเที่ยวป่าได้กินใหญ่แล้วลูก กลับบ้านไหม เวลามากลัวตกใจ เวลาจริงๆนะเข้าป่าโอ้กินใหญ่เลย ชอบมากครับเป็นหญ้าเพกนะครับดูครับใบเหมือนกับใบไผ่นะครับ ถ้ามาอยู่สัก 3-4 วันนะ หมูอ้วนของ FC ตกมันแน่ครับ ดูตาเหลือกๆ คงจะได้เห็นโมเมนต์ใหม่ๆนะครับเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พ่อดาวมีรถนะครับก็จะพาลูกๆเที่ยวออกสถานที่บ่อยๆนะครับให้เกิดการเคยชินแล้วก็ไปเจอโลกภายนอกนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับคือให้ช้างเขารู้ไงครับผมเพราะว่าเขายังไม่ชินเขาอยู่แต่ที่ เดิมๆผูกแต่ที่เดิมๆแต่ว่า พลังของ FC นะครับโอ้โหชนต้นไม้ครับ พลังของ FC ก็คอยติดตามคอยดูคลิปตลอด เป็นกำลังใจให้ตลอด ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องปีใหม่พ่อปีใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า ท่านก็มีน้ำใจนะครับน้ำใจให้กับครอบครัวของผมผมก็พอคอยผลักดันนะครับ ผลักดันให้น้องปีใหม่มีรายได้ค่าขนม พี่เดือนกินใหญ่เลย กลับบ้านไหมครับ
ไม่อยากกลับบ้าน
ฮะ
<laughs> ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านเลยพ่อเสียมว่าไม่อยากกลับบ้านแล้ว
ติดชอบแล้วอย่าไป เข้ามาใหม่ยังมาเข้ากัน
กินจนตาเหลือกเลย นี่ไม่ต้องมาเล่น กินเลยลูกกินเลย มาเที่ยวทั้งทีกินให้คุ้มค่าเลยลูกชั่วโมงหนึ่งพ่อ ให้เลยเพราะว่าพ่อมา ก็ 4-5 โมงแล้วหิวข้าวไปกินข้าวบนรถเลย ก็เพื่อลูกๆนะครับ ส่วนแม่ดาวกับแม่ปีใหม่นะครับไปธุระไปส่งของให้ FC นะครับขอบคุณ แฟนคลับ FC ที่ช่วยสนับสนุนนะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ เหมือนธรรมชาติมากครับ ช้างในป่าใหญ่ หมูอ้วน อร่อยไหม เยอะเยอะเยอะหันตูดใส่ FC เยอะ เดือนทำอะไร
นั่นแหละยางมากครับ
เหมือนช้างป่านะครับ ที่คอยกินหญ้าตามป่านะครับ กลับบ้านไหม ไม่สนครับ ขอกินก่อนครับ มาทั้งทีครับกินให้คุ้มค่าครับ เสียดายแต่ต้นไม้เยอะเกินไปครับเราปล่อยไม่ได้เราต้อง ล่ามไว้นะครับต้องผูกไว้ อ้าวไม่ติดครับไม่ติดต้นไม้ครับ ช้างน้อยหลงป่า พี่เดือนขโมยกินนี้กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเดินกลับบ้านแล้วลูก ไม่สนครับผมขอกินครับ พี่เดือนก็กลับบ้านแล้วไปกลับเหรอ อ้วน กลับไหม ฝนจะมาเลยอ้วน ฟังเสียงพี่นะครับ พี่เดือนกลับบ้านแล้ว
สามารถเช้าๆหาเห็ดเนาะ
ฮะ
หาเห็ด
พักแล้ว
เห็ดดอก
มาสายนะครับ 4-5 โมงเพิ่งพาพ่อปีใหม่มานะครับ ฟังเสียงพี่นะครับ กลัวพี่หายนะครับ เดือนกลับบ้านเลยลูก กลับวันนี้กลับบ้านก่อนเลย ไปขึ้นรถกลับบ้านเลยลูก นู่นครับพี่เดือน นู่น เดินมาหาน้องนะครับ เนี่ยเดินวิ่งวิ่งวิ่งเดินกลับบ้านเลยลูกกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านก่อนดาวเลย กลัวพี่หนีครับ ว่าไงพี่เดือนกลับบ้านไหม ถามพี่เดือนก่อน เขาไม่ได้กลับหรอกลูกมากินหญ้าต่อเร็ว กลัวพี่เดือนหาย <laughs> อ้วนเอ้ย มาอยู่กับพ่อก็ได้เดี๋ยวพ่อพากลับมากินหญ้ามา ตามสบายเลยมาเดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว จะไปหาพี่เดือนนะครับ